สวัสดีครับผมตรีเพชรน้อยเล่าเรื่องชาวบ้านม้งแปลเป็นไทย วันนี้ก็จะมาแปลเรื่องเล่าชาวบ้านม้งแปลเป็นไทยให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเช่นเคยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของลุงลาเชงจะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับ ประมาณปี 1967 ถึง 68 ลุงลาเชงอยู่ที่ประเทศลาว อยู่ที่หมู่บ้านหน้าต่องซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านหน้ากุมามานะในสมัยก่อนนั้นไม่มีรถลาการไปมาหาสู่ก็จะเดินด้วยเท้า ถ้าเราเดินเท้าจากหมู่บ้านหน้าต่องมาที่หมู่บ้านหน้ากุมาก็จะใช้เวลาประมาณเกือบๆ2 ชั่วโมงเศษก็ไปถึง อยู่ในช่วงปีใหม่ปีนี้ลุงลาเชงรู้สึกว่า ในหมู่บ้านสาวๆก็เยอะแต่เที่ยวไม่สนุกลุงลานเชงจึงได้ชวนเพื่อน ประมาณ 5-6 คน แล้วเตรียมชุม้องเตรียมข้าวของซึ่งในสมัยนั้นจากบ้านนอกเข้ามาในตัวเมืองก็จะเป็นระยะทางไกลของม้องจึงใส่เฉพาะชุม้อง ที่ทอจากกันชง นายราเชงกับพวกเพื่อนๆจึงเดินเท้าจากหมู่บ้านหน้าต่องมาที่หมู่บ้านหน้ากุมา มาพักอยู่กับญาติพี่น้องหมู่บ้านกุมาเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่อยู่กลางเนินเขา ซึ่งในหมู่บ้านนี้จะมีหนุ่มสาวเยอะมากซึ่งในช่วงนั้นอยู่ในช่วงที่ เข้าปีใหม่ประมาณวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 ของปีใหม่ม้ง อยู่ในปีนี้หมู่บ้านหน้ากูมาจะเล่นปีใหม่ม้งทั้งหมด 12 วันนายราเชงจึงได้ชวนเพื่อนๆไปเที่ยวปีใหม่ ในสนามของหมู่บ้านหน้ากุมารนี้ซึ่งมีสาวๆเยอะมาก นายราเชงจึงได้ไปยองลู่ช่วงกับสาว2 วันจึงได้รู้จักกับสาวคนหนึ่ง นายราเชงจึงได้ถามสาวไปว่า น้องชื่ออะไร สาวคนนั้นจึงตอบนายราเชงว่า น้องชื่อเก๋ใจมัวจ้าพี่ในขณะที่นายราเชงกำลังยองลู่ช่วงกับเก๋ใจมัวอยู่นั้นนายราเชงก็เห็น ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเก๋ใจมัว จึงทำให้นายราเชงรู้ได้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาจิกเก๋ใจมัวด้วย ในขณะที่เก๋ใจมัวยองลู่ช่วงกับนายราเชงอยู่นั้นก็พูดจาด้วยอัธยาศัยที่ดียิ้มแย้มจึงทำให้นายราเชง หลงคิดไปว่าเก๋ใจมัวนั้นชอบนายราเชงถ้าจะเลือกสาวมาเป็นเมียนี่ต้องเป็นคนนี้แหละ นายลาเชงยองลู่ช่วงกับเกิดใจมัวได้3 วันจึงได้ถามเกิดใจมัวว่า ผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างๆน้องอ่ะ ใช่แฟนของน้องไหม เกิดใจมัวจึงแกล้งตอบนายลาเชงไปว่า ของนางอ่ะไม่ใช่แฟนหนูหรอกเป็นเพื่อนหนูเองจ้ะพี่ แต่ลึกๆของนายลาเชงไม่ค่อยเชื่อพอตกดึกคืนนั้นนายลาเชงจึงได้ชวนเพื่อนๆไปเที่ยวเสา นายลาเชงจึงได้ไปหาซึ่งในสมัยนั้นก็ยังไม่มีไฟฉายถ้าเราจะเดินทางกลางคืนเราต้องเอาไม้ไผ่มาสักทำเป็นคบเพลิง นายลาเชงกับเพื่อนๆ พอไปใกล้ บ้านสาวก็ดักคบเพลิงไปยืนอยู่ข้างนอกบ้านตรงเตียงของสาวแล้วค่อยเรียกสาว ถ้าสาวยังไม่หลับก็จะตอบมาจากข้างในบ้าน แต่พอนายลาเชงไปถึงก็เห็นผู้ชายที่ตอนกลางวันยืนอยู่ข้างๆเกิดใจมัวบางทีก็มายองลู่ช่วงกะเกิดใจมัวพักหนึ่งแล้วก็หายไปพักหนึ่งแล้วก็หายไป นายลาเชงจึงได้ถาม ชื่อของนางว่า พี่ชื่ออะไรอ่ะเกิดใจมัวนี่ใช่แฟนของพี่ไหม ผู้ชายคนนั้นจึงได้ตอบกับนายลาเชงว่า ใช่ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนของพี่แหละแต่พี่ยังไม่ได้วางแผนเลยว่า เราจะแต่งงานเมื่อไหร่ ถ้าน้องจะคุยก็คุยเล่นได้ แล้วผู้ชายคนนั้นก็เดินจากไปนายลาเชงจึงได้คุยกับเกิดใจมัวสักพักหนึ่งจึงได้ถามเกิดใจมัวว่า น้องชอบพี่ไหม ถ้าหลังจากที่งาน ปีใหม่ม้งจบไปแล้วถ้าพี่มารับน้องไปอยู่ด้วยน้องจะไปไหม เกิดใจมัวจึงได้ตอบกับนายลาเชงว่า ถ้าพี่มารับน้องไปอยู่ด้วยน้องก็จะไปอยู่กับพี่ทันที แต่จริงๆแล้วเกิดใจมัวแกล้งพูดไปอย่างนั้นไม่ได้ชอบนายลาเชงจริง หลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเกิดใจมัวจึงได้หลับไปนายลาเชงจึงได้กลับมาที่บ้านของย่า แล้วมาปรึกษากับพวกเพื่อนๆที่มาด้วยกันว่า น้องอยากได้เกิดใจมัวไปเป็นเมียควรทำอย่างไง จึงได้มีเพื่อนคนหนึ่งที่มีอายุมากกว่าเพื่อนคนอื่นต่อว่าพรุ่งนี้เป็นวันงานปีใหม่ม้งวันสุดท้ายแล้วถ้าเกิดใจมัว ไม่ยอมไปกับน้องเราก็ช่วยกันฉุไปก็ได้นี่แล้วพอมาถึงคืนวางมาลืง ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนายลาเชงกับพวกเพื่อนๆจึงได้ชวนกันไปที่บ้านของ เกิดใจมัวอีกครั้งนายลาเชงจึงได้ปรึกษากับพวกเพื่อนๆว่า เดี๋ยวพวกพี่ๆรออยู่หลังบ้านนะ เดี๋ยวน้องไปคุยกับเกิดใจมัวก่อน แล้วรอให้เกิดใจมัวออกมาข้างนอก แล้วพวกพี่ๆค่อยวิ่งมาช่วยกันฉุเกิดใจมัวแล้วทุกคนก็ทำตามแผนของ นายลาเชงแล้วนายลาเชงจึงไปเรียกเกิดใจมัวปรากฏว่าเกิดใจมัวยังไม่หลับ นายลาเชงจึงได้พูดกับเกิดใจมัวว่า น้องจำได้ไหมที่น้องได้บอกกับพี่ไว้ถ้าหลังจากที่จบงานปีใหม่ไปแล้ว น้องจะไปอยู่กับพี่คืนนี้พี่จะมารับน้องไปอยู่กับพี่ เกิดใจมัวจึงได้เดินมาที่ประตูแล้วพูดทักถาม นายลาเชงว่า ถ้าพี่เป็นลูกผู้ชายจริงพี่ก็เข้ามาในบ้านแล้วดึงแขนน้องไปเลยทำให้นายลาเชงโมโหจึงได้ผลักประตูแล้วจับแขนเกิดใจมัวแล้วก็ดึงมาที่ประตูเพื่อนที่อยู่หลังบ้านเมื่อเห็นดังนั้นจึงวิ่งเข้ามาตะลุงช่วยกัน ดึงช่วยกันฉุเกิดใจมัวนายลาเชงกับพวกเพื่อนจึงช่วยกันดึงเกิดใจมัว ออกมาข้างนอกบ้านแล้วล่ามาถึงที่รั้วบ้าน ซึ่งในสมัยนั้นรั้วบ้านของคองม้องนั้นจะเป็นไม้ไผ่ซึ่งจะตัดไม้ไผ่มาปะเป็นรั้วบ้านเกิดใจมัวจึงได้มาจะรั้วบ้านแล้วตะโกนเรียกพ่อกับแม่พ่อช่วยหนูด้วยแม่ช่วยหนูด้วยแม่ช่วยหนูด้วยแล้วพ่อกับแม่ของเกิดใจมัวจึงได้ออกมาพ่อของเกิดใจมัวจึงได้มาพูดกับ นายลาแชงกับพวกเพื่อนๆว่าโยกพวกหนุ่มๆทำอะไรกันน่ะ มีอะไรค่อยๆคุยกัน แล้วทำไมต้องมาฉุลูกสาวผมด้วย แล้วใครเป็นคนฉุลูกสาวผมไปแล้วพวกเพื่อนๆจึงได้ชี้ไปที่นายลาแชง แล้วนายลาแชงจึงได้เข้ามากราบพ่อของเกิดมัว3 ครั้งแล้วพูดกับพ่อของเกิดมัวว่า เกิดมัวบอกว่าเกิดมัวจะแต่งกับผมผมก็เลยฉุ เกิดมัวครับแล้วพ่อของเกิดมัวจึงได้มาถามเกิดมัวเกิดมัวจึงได้ตอบกับพ่อว่าพ่อคะหนูแกล้งพูดไปอย่างนั้นเองหนูไม่ได้ชอบนายลาเชงจริงๆค่ะหนูไม่คิดว่านายลาเชงจะฉุหนูไปจริงๆพ่อของเกิดมัวจึงได้ถามนายลาเชงว่านายลาเชงรักเกิดมัวจริงๆหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้รักก็ขอให้ปล่อยมือของเกิดมัวไป นายลาเชงจึงได้ตอบยืนยันว่านายลาเชงรักเกิดมัวจริงๆ พ่อของเกิดมัวจึงได้ตอบว่าถ้างั้นเดี๋ยวรอพ่อก่อน เดี๋ยวพ่อไปเรียกเจ้าบ้านมาคุยให้รู้เรื่องก่อน แล้วพ่อของเกิดมัวจึงได้ไปเรียกเจ้าบ้าน ซึ่งอยู่บ้านหลังถัดไป พอเจ้าบ้านมาถึงจึงได้ถามนายลาเชง นายลาเชงจึงได้เล่าทั้งหมดให้เจ้าบ้านฟัง เจ้าบ้านก็ได้บอกกับพ่อของเกิดมัวว่า เอ้ย ลูกเองก็ตอบตกลงว่าจะแต่งกับเขาแล้ว เป็นเซ่เป็นสาวจะแกล้งผู้โกหก อย่างนั้นได้ยังไง ไหนๆเขาก็ล่าลูกสาวเองออกมาจากบ้านแล้วถือว่าผิดประเพณีของม้งเรา ถ้าเขารักลูกสาวเองจริงแล้วก็แล้วไปเถอะ แล้วเจ้าบ้านจึงบอกให้แม่ของเกิดมัวที่กำลังจะมือดึงมือของเกิดมัวไว้ให้ปล่อย แล้วพวกนายลาเชงกับผู้เพื่อนจึงล่าเกิดมัวไป พอนายลาเชงกับผู้เพื่อนล่าเกิดมัวมาถึงริมหมู่บ้าน นายซ้อซึ่งเป็นแฟนของเกิดมัวจึงวิ่งมาทาง จะเข้ามาทำร้ายนายลาเชง นายลาเชงจึงได้พูดกับซ้อที่ว่าเป็นแฟนของเกิดมัวว่า ถ้าเกิดว่าพี่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายผมมาตั้งหกคน ผมไม่กลัวพี่หรอก แล้วนายซ้อจึงพูดกับนายลาเชงว่า ผัวเองเป็นคนมาจากหมู่บ้านไหนพี่ยังไม่รู้แซ่อะไรก็ยังไม่รู้เลย พวกเองมาฉุดแฟนพี่ได้ยังไง นายลาเชงจึงได้พูดกับนายซ้อว่า ก็แฟนพี่บอกว่าแฟนพี่จะแต่งงานกับผม ผมกับพวกเพื่อนๆจึงได้ช่วยกันฉุดมานี่ ทำให้นายซ้อไม่รู้จะพูดยังไง เพราะเห็นเกิดมัวยองลู่ช่วงกับนายลาเชงตั้ง3 วัน อีกทั้งยังคุยกับนายลาเชงตอนกลางคืนอีกด้วย ซึ่งในขณะนั้นเกิดมัวก็ได้แต่ร้องให้นายซ้อช่วย แต่นายซ้อมาคนเดียวก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง จึงจำใจ จึงได้พูดกับนายลาเชงว่า เห็นน้องยองลู่ช่วงกับเกิดมัวตั้ง3 วัน อีกทั้งยังเห็นเกิดมัวคุยกับน้องเวลากลางคืน ถ้าน้องพาเกิดมัวไปอยู่ด้วย ขอให้รักเกิดมัวนะ ถ้าไม่อย่างนั้นพี่ตายเป็นผีพี่ก็จะมาลักเกิดมัวไปอยู่ด้วย นายซ้อก็ได้แต่มองดูนายลาเชงกับพรรคพวกล่าเกิดมัวเดินจากไป เกิดมัวมาใช้ชีวิตอยู่กับนายลาเชง10 ปี มีลูกชายด้วยกัน2 คน